เอาเอาเอาที่แดงตัวก่อนครับกันนะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ วันนี้เป็นวันที่เอ่อเท่าไหร่ วันนี้เดี๋ยวผมขอดูวันก่อนนะครับ ว่ามันวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ วันนี้ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่สิบนะครับผม วันเสาร์ที่สิบ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง ยี่สิบสองนาทีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงยี่สิบสองนาที วันนี้ก็ มาปรับดินนะครับผม เอาแมคโครมาปรับดิน แล้วก็ตักดินขึ้นรถดำนะครับ เอาไปทิ้ง เอาดินไปทิ้งนะครับ เอาดินไปเทไว้ที่อื่นนะครับผม คนขับก็ มี พี่วุฒินะครับผม เป็นคนขับรถแมคโครนะครับ แล้วรถดำก็จะเป็น พี่เกียงนะครับ หัวหน้าของเรานะครับผม ขับรถดำเอาดินไปเทนะครับ ซึ่งตอนนี้หัวหน้าของเราก็ไปเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ ยังไม่มาสักที พี่วุฒิก็ ตักดิน ออกมากองกันไว้ก่อนนะครับผม เมื่อเวลาตักขึ้นรถดำจะได้ตักขึ้นง่าย ๆนะครับ ตอนนี้ก็มีฝนโปรยปลายลงมาอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ไม่แรง นะครับผม
ว่าแต่ละเขาดีเลยมันว่าเขาเขาเขาต้องให้ข้างหน้านี่มันทำก็ตักขึ้น
เอากับดิบตักมากองกันวะ ฮะ
ตักใส่รถครับ
ตักใส่รถ
ครับ เออตักใส่รถนี่ลงไปดังใกล้ๆเดี๋ยวจะพาลงไปเที่ยวแรก
นี่ดิ
ครับ
ระดับระดับขั้นสุดท้ายนะข้างหน้าบ้านเนี่ย บันไดตัวเนี้ยเป็นขั้นสุดท้าย
ครับ
บันไดตัวนี้เป็นขั้นสุดท้ายเอาลงเอาลงอีก
ให้มันเห็นบันไดนะ
ไล่ไล่จากหนาลงมาไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตักออก เอาเอาเอาออกกันแล้ว
ต่อขึ้นมา
ถอยรถเขามาใส่เลยเดี๋ยวจะพาลงไปเท่มันที่ผมเท่อยู่ใกล้ๆนี่ละ ลงไปต่อ
โอ้ยมือก็ จับท้ายอยู่ จะเป็นเนี่ย ไปเททั้งไหนครับ ไปเททั้งพุ่นบ่
ลงค่อยนี่แม่ลงค่อยนี่แม่มองแล่นขึ้นมานี่ละ
อ๋อครับครับ
พ่อพ่อไปฮอดอันมองไปฮอดมองแยกมันเขาก็แล่นไปทีก็ถอยเข้าไปเลยถอย
ครับ
ไปจุ่มมองค่อยนี่ละเดี๋ยวจะพาไป
โอ้ย ขออย่าสักครู่นะครับ ขอวางกล้อง ไม่สะดวกนะที่จะถือกล้องไว้ ขับรถไปด้วย คันนี้มันคันใหญ่ กล้องตก
มาตัดเนี่ย
ตักดินขึ้นรถเหรอ ตักดินขึ้นรถเหรอ
อะไร
ตักดินขึ้นรถ
โอ้ก็บอกให้มันลงมานั่นก่อนปิดฝาท้ายก่อนว่า โอ้มันก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝาท้ายน่ะ มา ฝาท้ายนี่มาปิดปิดฝาท้ายก่อน
เออเอามาขับเลย